จะเป็นอย่างไรเมื่อสุดยอดท่าเต้นแห่งปี มาอยู่บนเวทีตุ๊กกี้โชว์
ลาบาลาบาบาลาบาลาบาบาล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 ายิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครก็ได้สวยไปสิ่ง
สวัสดีครับอ่ามากันแล้วนะครับนี่คือรายการตุ๊กกี้โชว์ เจอกันทุกวันศุกร์สองทุ่มสิบห้าทาง
ช่องหนึ่งเวิร์กพอยต์
ทาง
ช่องหนึ่งเวิร์กพอยต์
นิ้วเดียวทาง
ช่องหนึ่งเวิร์กพอยต์
ดีมาก
เวิร์กพอยต์ช่องหนึ่ง
โอ้ย ช่วงนี้ถือว่าอากาศร้อนช่วงพฤษภาเนี่ยเด็กใกล้เปิดเทอมแล้วนะหน้าร้อนไปไหนดีคุณโบ้
ลงน้ำแข็งครับ
ตอบตอบแบบอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ก็คือลงน้ำแข็งเย็นสุดพี่ว่าที่ไหนเย็นสุดห้างก็ไม่เย็นเท่าลงน้ำแข็ง
เออใช่ใช่
ไปนอนบนน้ำแข็งเย็นๆ
ตอบตอบตอบงี้ไม่เข้าไปอยู่ในเครื่องแอร์เลยล่ะ
ไปปะล่ะ
ไว้ เออหน้าร้อนจริงหลายคนก็ไปเที่ยว
อืม
ไปทะเล
อ่าทะเลที่เกาะสมุยมันมีอะไรจึงทำให้คุณอยากไป
จ้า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  รายการ เออ
ดีนะร้องได้
ร้องได้หรือดำน้ำมาเนี่ย
ไปมาครับผมสน็อกกันมึงทิ้ง
แสดงว่าคนที่ร้องเพลงนี้จะมา
มา
อ้าววันนี้เจอกับเจ้าของเพลงอย่างแน่นอนแล้วจะถามกันด้วยว่าที่เกาะสมุยตกลงมันมีอะไรบ้าง
ครับผม
นะอ้าวเดี๋ยวกลับมากับตุ๊กกี้โชว์
ที่เกาะสมุยนั้นมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม
บิ๊กโอซีและทีดีเกอร์
ผมไม่ได้ชื่อแม็กครับ
เอาพี่ชื่ออะไร
คุณชื่อ
ชื่อเจมส์จิครับผม
จีไหนคะ
จีไปใสก็ไปครับ
เอาคุณคุณ
ตูด ตูด
ไม่เก่งจังเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง เปลี่ยนที่แตะบ้างค่ะ
ผมไม่กล้าจับตูดเขาเลยครับ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวดูจับให้นะ
Welcome to Tuki Show and welcome to Samui Island. Take. Oh, welcome. But ten, eight, la la la. Rick. Oh. ที่เกาะสมุยนั้นมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม And do you want to know about paradise? This time it's really hard to find. Sunshine is brighting all the time at Koh Samui. Come on, three girls. สุราไม่ได้จะไปจะมาชัดชานาเวรมณีสิกขาปัจจังสมาธิยามิสุราไม่ได้จะไปจะมาชัดชานาเวรมณีสิกขาปัจจังสมาธิยามิสตีเท วูเล่เอโอ โอ เอโอ เอโอ โอ ดื่มเข้าไปจะโดนน้ำได้ดื่มเข้าไปไม่ให้ง่ายดื่มเข้าไปจะสลายเสียใจเสียใจเธอเลยต้องดื่มไม่ควรดื่มเข้าไปไปดีตรงไหนดื่มเข้าไปไปดียังไงดื่มแล้วคนจะกลับมาไหมเธอบอกว่าดื่มเพื่อลืมคนลืมเธอไม่ควรแต่ไปลืมเพื่อแต่ไม่ลืมฉันมองแต่ไม่ลืมฉันร้องร้องไห้เสียใจไม่ดีขึ้นเลยแล้วเธอก็บอกว่า
โอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนใครจะร้อนยับย้อนกันฟรี
โอ้
หลอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักสุขสำราญ
สีใจ
โอ้เธอจ๋าไม่ลองให้มายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆ
โอ
อย่าเดือดใจดำฉันรำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอตายแสน
้ เฮ้ โอเคนี่เธอมีฉันคนนี้ เธอมีฉันเป็นเพื่อนเธอมีฉันเองที่จะคอยเตือนจะคอยเป็นเพื่อนกล่อมเตือนอย่างจริงใจ
อีกแล้วที่ใจของพวกมัน
โอ้
หยุดหยุดฉันให้ร้องไห้
โอ
อยู่กับเธอฉันวันตายเพราะไม่มีใครซื้อมา
้
เธอแล้วเธอ
Come on, welcome to Solo. Take Sugar Maggie, Right? Champagne Joker, Go! Bob, Timberland Amber.
เฮ้ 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 โอ้ ดื่มเข้าไปที่รุมร้าวดื่มเข้าไปไม่ห้องง่ายดื่มเข้าไปได้สลายเสียใจเสียใจเธอเลยต้องดื่มไม่ควรดื่มเข้าไปเป็นตรงไหนดื่มเข้าไปเป็นยังไงเดี๋ยวแล้วเขาจะกลับมาไหมเธอบอกว่าดื่ม
เพื่อลืมเพื่อลืมเธอ
ก็ไม่ควรดื่มเข้าไปในคืนนี้ผมฟังกันถึงมาสิดื่มเข้าไปในวันพรุ่งนี้เธออาจจะมีคนดีๆเข้ามาใหม่แต่เธอก็บ่นว่า ฉัน
ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง
ไม่ฟัง
ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีแผ่นดินมันดังพื้นเรือน นกยูงเป็นเพื่อนกลับตัวไม่สุข
เธอ
เมื่อฉีดแล้วหัวใจของคุณนุ่ม ยืดยืดฉันให้ร้องไห้
โอ้
จะอยู่กับเธอ
เธอ จนวันตาย
เพราะไม่มีใครซื้อมันเธอแล้วเธอ
สุราเป็นจะมาจะมามาชัดช้านาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ สุราเป็นจะมามาชัดช้านาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับบิ๊บโอซีและทีดีเกิ
เดี๋ยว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 
นะครับ
ด้วยสมาชิกหลายคนเหลือเกินขออนุญาตอะไรคือดิฟโอซียกมือ
ว้าวนี่นะครับผม
อ๋อ จริงๆแล้วมีเก้าเหรอคะ
อ่าคุณแอมมาพิเศษครับรับเชิญครับ
อ๋อ ไม่ต้องพูดถึงสามสาวสามสาวทีดีเกิลมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงไม่เหม็นคาวไม่อะไรเหรอคะ
เออคนได้หาปลาครับคุณตุ๊กกี้
เราฟอร์มทีมกันขึ้นมานะคะแล้วก็ได้มาอยู่ในค่ายสังกัดเดียวกัน
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรเพลงดังมาก
มีคนรู้ดีกว่าผมเยอะฮะ
ใครคะ
คุณแม็กครับเขาอยู่แม็กอยู่ตั้งแต่เกิดเลย
พี่แม็ก
อันนี้สวัสดีพี่เท่งด้วยนะครับ
ไปอยู่ตั้งเกาะสมุยไม่น่าโง่หรอกแหม
อันนี้สวัสดีพี่ชมพู่อารยานะครับ กำลังจะง้างเลยนึกว่าชมพู่ก่อนบ่ายแล้วครับ
กลัวกลัวกลัวท่านหนูเล็กกากา
อันนี้จริงเกาะสมุยอยากจะแนะนำนะครับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับสวยงามมากๆสำหรับท่านใดยังไม่เคยไปผมอยากให้ลองไปดู
ที่สุดในโลกครับที่สุดในโลก
ใช่อาจจะนั่งรถไปไกลหน่อยหรือว่าจะมีตังค์หน่อยก็นั่งเครื่องบินแล้วกันนะครับแนะนำนะแต่ถ้านั่งรถไปก็ต้องไปลงเรือนะครับ
โอ้เขารู้แหละตรงเนี้ย เอาที่มันมีอะไรในเกาะสมุย
อ๋อไม่มีเอาตัดสรุปสั้นๆเลยนะ
ใช่
มีอะไรก็มีหาดเฉวงหินตาหินยายนะครับแล้วก็ควายชนอุ้ยผิดนิ้วครับโทษที ควายชนแล้วก็มีโชลิงโชลิง
โชลิง
น้ำตกก็มีครับน้ำตกไม่ได้มีทะเล
แล้วก็สำหรับกลางคืนก็จะมีกลางคืนจะมีเลกเก้ผับที่น่าท่องเที่ยว
การันตีโดยพี่แม็ก
ใช่ครับไม่จริงเดี๋ยวอันที่จริงใครเขียนชื่อสคริปต์ผิดหรือเปล่า
ผิดนะฮะ
ผมไม่ได้ชื่อแม็กครับ
เอาพี่ชื่ออะไร
คุณชื่อ
ชื่อเจมส์จิครับผม
จีไหนคะ
จีไปใสก็ไปครับ
เอาคุณคุณคุณเจมส์จีคนที่ไหนเนี่ย
อ๋อคนกรุงเทพเกิดสุขุมวิทซอยยี่สิบครับผม
อ๋อไปโรงพยาบาลไม่ทันเกิดสุขุมวิทยี่สิบ
คนเนี้ยทีเด็ดเลยนะครับเนี่ยเรามารู้จักสมาชิกท่านอื่นๆกันดีกว่าครับ
มีมาเยอะอยากรู้ชื่อทีละคนและตำแหน่ง
ชื่อเล่ครับเล่นคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับชื่อนบครับเล่นเบสครับ
สวัสดีครับแอมนะครับทีมบาเลต
เอกครับร้องนำครับเอกครับ
ชื่อโจ๊กเป็นท่านที่สองครับ
แคนครับเล่นกีตาร์ครับผม
ชื่อแคมครับเป่าแซกโซโฟนครับชื่อลุงครับเป่าทรัมเป็ตครับผม แอลครับตีกลองครับ
สวัสดีค่ะ ตันหยง ทรี ดี Girl ค่ะ น้ำผึ้งค่ะ อยู่ ทรี ดี Girl ค่ะ ชื่อตังเมค่ะ ทรี ดี Girl ค่ะ
ผมพันขับรถครับ
อ้าวจะไปขับรถกับเขาแล้วเหรอครับพี่พานผมว่าอยู่ทำรายการต่อดีกว่านะครับพี่
สมาชิกทั้งหมดของดิฟโอซีมันแปลว่าอะไรพี่
ทะเลลึกครับทะเลลึก
ทะเลลึก
ง่าย
อ๋อทะเลลึกมารวมกลุ่มกับน้องได้ยังไงคะไปเจอได้ยังไง
จริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมก็มีครับแล้วก็เจอกันที่ร้านอาหารก็มีครับนอกนั้นก็เป็นเพื่อนๆผมอย่างอย่างอันนี้ก็เป็นหลานของรุ่นพี่ที่มหาลัยดึงเข้ามา
แล้วแนวเพลงเหล้าจ๋าเนี่ยค่ะทำไมถึงเกิดไอเดียเพลงนี้ซึ่งเหนือเป็นเพลงเก่าอ่ะ
ได้เจอพี่เล็กครับก็คือลูกลูกชายครูสุชาติเทียนทอง
ค่ะ
เจ้าของเพลงเลยฮะ
ค่ะ
แล้วก็พี่เล็กก็บอกว่าเอกเอาเพลงของของคุณพ่อไปทำหน่อยนะเพราะว่าไม่มีศิลปินเอาไปทำนานแล้วก็ก็พี่เล็กจริงๆแล้วให้ทั้งทั้งอัลบั้มเลยเราก็เลือกเราเลือกมาว่าเอ๊ะมันเรามันมันมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ของความสนุก
ค่ะ
ก็เลยเหล้าจ๋ามันก็น่าจะเหมาะเพราะว่าเราก็เล่นในผับบาร์ก็บ่อย
ค่ะ
ก็ feel แบบเตือนคนคนที่มาเที่ยว
กระแสเป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้กำลังเริ่มจะโปรโมทตอนนี้เพลงตัวเพลงจริงๆครับกำลังแบบเขาเรียกว่าสุมหัวกันทำให้มันให้มันลงตัวกว่านี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ฟังกันทั่วประเทศทีเดียว
นี่ไงเดี๋ยวปล่อยให้ฟังแน่นอนวันนี้จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามาพูดคุยกัน
โอ้โอ้เหล้าจ๋า
ไม่ใช่ฉันมีฟ้าเป็นมุ้งฉัน
มียุงกัดเลือด
เนี่ยบอกตรงนะถ้าแบบเออถ้าหนูอยู่คนเดียวได้ปล่อยหนูนะ
โอเคโอเค
ไหนๆมาทั้งทีค่ะ อยากได้เงินไหมคะพี่แม่อยากได้เงินไหม
อยากได้มากๆเลยครับ
ขออย่างเดียวว่าร่วมเล่นเกมกับตุ๊กกี้โชว์ได้ไหม
โอ้ยสบาย
สบายมาก
แต่เกมนี้บอกได้เลยว่าเกมนี้ใครแพ้ถอดผ้า
เฮ้ยเฮ้ยผมเล่นกับสามคนได้ไหม
พี่พันธุ์เราแบ่งทีมยังไงดี
เอางี้ดีกว่าให้น้องๆผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวหลักเลยแล้วก็ผู้ชายส่งคู่มาประกบอ่าเกมแรกเกมแรกเกมแรกเกมสีไหนเป็นสีไหนอ่าน้องผู้หญิงใครจะเล่นคะใครก็ได้อ่า
แล้วผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายใครจะมาสู้กับน้องครับอ่าเป็นตัวแทน
เสนอโจ๊กครับเอาไหม
ช่วงต่อไปนี้จะเป็นการเล่นเกมชิงเงินรางวัลกันครับท่านผู้ชม จะสนุกมันหาขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
อุปกรณ์มา
คุณพันธุ์ชี้สีไหน
ครับ
ให้ตอบสีนั้นค่ะ
อ่า
ใครตอบได้มากกว่าสามในห้าใครตอบได้สามในห้าก่อนชนะ
ต้องเร็วนะครับ
กิฟต์เมสคันเลย the form เอา
อ๋อเยี่ยมไม่ว่าไม่หัวหนึ่งสีว่ายังอ่ะ
เด็กๆเคยล้มหัวฟาดอะไรไหม เลิก
ม่วงค่ะ
ม่วงได้นะม่วงได้นะครับหนึ่งคะแนนครับ
เอา
ได้ได้ได้
อีกหนึ่งอีกหนึ่ง
หนึ่งสอง
เย้
ผมว่าคุณพันธุ์ก็ชี้สีม่วงชัดเจนอยู่นะครับ แต่คุณแม็กเนี่ยสิ ดันตอบสีชมพูเออผมว่าคุณแม็กลองไปเช็คตาบอดสีที่โรงพยาบาลกันหน่อยก็ดีนะครับ
เกมที่สองเกมที่สอง
หัวไหล่ตูดจริงหรือ
หัวไหล่ตูดจริงหรือ
อ่า
กติกาง่ายมากค่ะ
ครับผม
นี่คือหัวโทษนะคะ นี่คือหัวนี่คือไหล่นี่คือตูด
ถ้ไม่ใช่ครับพี่นี่นี่คือหัว
ถ้าหนู นี่ไงถึงไม่มีคนคบพี่ไง หัวไหล่ตูดแต่อันนี้คือให้พูดตรงข้าม
ครับผม
รู้จักนี่ห้ามตอบไหล่นะ
อ่า
พร้อมนะคะเข้าใจนะ
หัว
เฮ้ย ไป
ตูดครับหัวครับ ไหล่ครับ ตูดครับ เอ่อตูดครับ ไหล่ครับ ตูดครับ หัวครับ
เออ บอกนี้เนี่ย
ผมเอง
พร้อม
พร้อมนะครับ
หนึ่งสองไป
ตูด ตูด
ไม่เก่งจังเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง เปลี่ยนที่แตะบ้างค่ะ
ผมไม่กล้าจับตูดเขาเลยครับ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวดูจับให้นะ
หัว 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 ตูด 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 หัว
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผิดนะ
หัว ตูด ตูด
เอาแล้ว
คณะกรรมการของเรานะครับได้ประมวลผลมาแล้วผ่านทางจอโปรเจคเตอร์นะฮะ
ใครได้คะเสมอค่ะ
เกมที่ สอง ผลเสมอกันแบบนี้ก็ต้องแบ่งเงินรางวัลไปทีมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันครับ
เกมนี้มีชื่อเกมว่า
เป่ายิงฉุบก็ดีนะอ่าก็คือยิงฉุบกันเลยฮะ
ยิงฉุบกันเลยค่ะ
ครับ
ใครได้สามคะแนนก่อนรับไปเลย สามพัน บาทง่ายมากเป่ายิงชุบ ชุบ ชุบโอ้ย เป่ายิง ชุบ เท่าเป่ายิงชุบ
สองหนึ่งสองหนึ่งผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
เป่ายิงชุบ ชุบ
แหมในครั้งแรกนั้น ทีมหญิงฮึดชนะไปได้ก่อน แต่ทีมชายก็ไม่ยอมแพ้ ไล่มาชนะสองครั้งติดๆกันเลย จนท้ายที่สุด เกมเป่ายิงฉุบ ทีมชายเป็นฝ่ายชนะไป ได้เงินรางวัลไปอีก สามพัน บาทเลยครับ
ไม่ควรดื่มเข้าไปไม่ได้ตรงไหนดื่มเข้าไปไม่ได้ยังไงดื่มแล้วก็จะกลับมาไหมเธอบอกว่าดื่มเพื่อลืม
เมื่อกี้ได้เห็นนะว่าว่ามีการดวลเพลงดวลอะไรกันเยอะแยะมากมายหลังจากนี้มีโชว์แถมไหมพี่
สักหน่อยไหม
มีมีครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีแน่นอนครับ
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ก็จะเป็นทีม percussion โชว์ของพวกเรา
ซึ่งจะพบในคอนเสิร์ตใหญ่ที่เราจะโชว์กัน อยากจะบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ถ้าใครเห็นใหญ่กว่านี้มาบอกผมเดี๋ยวผมจะทำให้ใหญ่กว่า
บอกว่าชอบชอบนะแล้ว เร็วๆนี้เราจะไปติดตามไปดูคอนเสิร์ตได้ที่ไหนอะคะ
ยี่สิบสี่ครับ
ที่
ที่
โคราช
โคราชครับโคราชโคราชบ้านเองครับเจอกัน
โคราชเองฝากด้วยนะคะบอกได้เลยว่าคุณจะครบความมัน
สนุกแน่
ความสนุกและบทเพลงใหม่ๆโดยเฉพาะเพลงเหล้าจ๋าฝากด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะเป็นอย่างไรเมื่อสุดยอดท่าเต้นแห่งปี มาอยู่บนเวทีตุ๊กกี้โชว์
ลาปาลาปาปาลาปาลาปาปาลาปาลาปาลาปายิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครก็ได้สวยไปสิ่ง มีของดีอย่าเก็บเอาไว้ เอามาใช้มาโชว์ร้องเพลงเก่งมาเทสกันหน่อยปลดปล่อยพลังมาโชว์